สวัสดีครับ Tawan Janjao farm ในกรณีที่เราทำรากตะขาบชวนชมนะครับ แล้วออกมาไม่สวยแบบนี้นะครับ รากไม่พร้อมไม่ไม่รอบนะครับ ก็ เราจะไม่ทำรอบสองนะครับ เราจะใช้วิธีการต่อรากด้วยรากที่เราตัดทิ้งจากต้นอื่นนะครับ ที่เป็นเส้นๆแบบนี้ มาต่อ เป็นรากตะขาบเลยด้วยด้วย กาวร้อนนะครับด้วย ด้วยการใช้กาวร้อนต่อนะครับ ก็วันนี้ เตรียมไว้ ห้าเส้นนะครับ ตัวรากห้า ห้าเส้นนะครับ ก็คือจะต่อเป็น รากตะขาบห้าเส้นนะครับ ก็กรรมวิธีก็เหมือนกับเราทำรากตะขาบ ทั่วไปนะครับ ก็โดยการตัด ทั้งหมดตัดรากเก่าทั้งหมดนะครับ ส่วนรากตุ้มใหญ่อันนี้นะครับ ก็ถ้ามียอดเราเอายอดมาเสียบ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้เป็นต้นใหม่ต้นนะครับ ก็เหมือนกันครับ ก็คือ ตัด ตัวส่วนโคนส่วนรากทิ้งทั้งหมดเหมือนเราทำรากตะขาบใหม่นะครับ ก็ตัดให้ตรงนะครับ เพราะเวลาเราตอนเราไปวางปลูกก็คือต้นจะได้ไม่เอียงนะครับอันนี้เอียง นิดหน่อยก็ ตัดใหม่ปาดให้ตรงนะครับ เล็ง และแต่เรานะครับ มีดที่ใช้ทำรากนะครับ ต้องคมนะครับ สะอาดแล้วก็คมนะครับ นะครับ อันนี้ผมปาดสามรอบเพื่อให้เป็น ผิวตรง ตั้งฉากกับกับตัวต้นนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเราทำรากตะขาบใหม่ก็คือ ตัดแบบนี้แล้วก็หยอดกาวร้อนกับฟิวเจอร์บอร์ดก็ลงปลูกได้เลย แต่อันนี้เรา สร้างรากใหม่โดย เราใช้ ราก มาต่อด้วยกาวร้อนเลย ก็นี่ครับปาดด้านข้าง ก็วิธีนี้ผมเพิ่ง ทดลองทำนะครับ แล้วก็ลองต่อบางต้นอ พอดูว่ามันติดดีนะครับ ราก รากที่ต่อติด แล้วก็ ค่อนข้างที่จะดูสวยดีนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาทำรากรอรากใหม่นะครับ ก็เลยเอามานำเสนอกันนะครับ ก็เนี่ยปาดตะแคงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวรากที่ เราเอามาต่อก็ ปาดให้ตรงนะครับ ผิวทั้งสองฝั่งต้องประกบกันแนบสนิทนะครับ เนี่ยครับ ต้องประกบกันสนิทนะครับ พื้นที่เท่ากัน เพื่อให้ เขา พอถ้าเกิดว่าระหว่างรากกับต้นติดดีนะครับ รากก็จะเดิน ต่อไวแล้วก็ออกรากไวหาอาหารไวนะครับ ก็กรรมวิธีเหมือน เสียบยอด ด้วยกาวร้อนเหมือนกันก็คือกด ระหว่างรากกับต้นให้แนบสนิทนะครับ แล้วก็เอากาวร้อนหยอด กาวร้อนเนี่ยจะมีหน้าที่เฉพาะ ยึดเฉพาะผิวนอกนะครับ ผิวในห้ามกาวเข้าไปนะครับถ้าซึมเข้าไปเขาก็ไม่ติดนะครับ ตัวกาวร้อนมีหน้าที่ประสานผิวนอก นะครับไม่ให้อากาศเข้าแล้วก็ยึดติดระหว่างตัวต้นกับรากนะครับเนี่ยครับกดทิ้งไว้สักพัก เพื่อให้กาวแห้งนะครับ พยายามกดให้แน่นนะครับไม่ให้กาวซึมเข้าไปในผิวระหว่างผิวระหว่าง ผิวของต้นกับ ตัวรากนะครับอีกฝั่งหนึ่งเรายังไม่ได้หยอดครับก็กดให้แน่นเหมือนเดิม นะครับแล้วก็หยอด เพื่อให้กาว ติด เฉพาะผิวส่วนนอก ของรากและลำต้นนะครับ นะครับต้องกดไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้กาวเขาเซตตัวแห้งนะครับอ่ะ ก็ได้แล้วหนึ่งเส้นนะครับ อ่าเส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันวิธีเดียว วิธีการเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวปาดตรงนี้ด้านข้าง นะครับ มีดต้องคมนะครับ แล้วก็ปาดให้เป็นแนวเดียวกันนะครับ แล้วตัว ต้นตอ ตัวต้นชวนชมแล้วก็ตัวราก งดปุ๋ยได้งดนะครับ ต้นเขาจะได้ไม่เน่าง่ายนะครับ รากที่สองก็ทำเหมือนกัน นะครับ ครับก็หลังจากที่เราติดครบทั้งหมดห้าเส้นนะครับ นะครับติดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ใช้กาวร้อนหยอด อตัว ที่ต้นนะครับตัวแผลที่ต้นตรงกลางนะครับ ปิดให้สนิท เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับตัวกาวจะไปประสาน ปิด ผิว ที่เป็นแผลทั้งหมดนะครับ หยอดให้ทั่วเลยนะครับ คือตรงนี้เราไม่ต้องการให้เกิดรากใหม่แล้วเรา ต้องการแค่ ตัวรากห้าเส้นนี้เท่านั้นนะครับ ก็ พอดี ไม่ได้ดูลืมดูกล้องนะครับก็ หลบมุมเข้าไปนิดนึงนะครับก็คือหยอดให้ทั่วนะครับ หยอดรอยที่เป็นรอยตัดนะครับ เสร็จเรียบร้อยส่วนราก มันไม่เท่ากันนะครับ ก็ ความยาวไม่เท่ากัน ก็ตัด นะครับให้เท่ากันพอเวลารากแตกออกมาใหม่ ก็จะได้เพื่อเป็นสองเส้นเราก็แบ่งระยะจะใกล้เคียงกันนะครับ ก็ตัด ถ้าเป็นรากเส้นใหญ่ๆนะครับ แนะนำก็คือตรงปลาย ใช้กาวร้อนหยอดก็ดีนะครับก็เพื่อป้องกันไม่ให้เขา เน่านะครับ ถ้าแผลใหญ่ๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้บางทีผมก็จะไม่หยอดนะครับ ก็ แล้วก็ แขวนทิ้งไว้สักวันสองวันก็ดีนะครับแต่ในคลิปนี้ผม ตัดแต่งเสร็จแล้วผมปลูกเลยนะครับ แต่ การปลูกเลยเนี่ยก็คือบางทีก็อัตราเสี่ยงเน่าง่ายเหมือนกันเหมือนเดิมครับก็คือลองก้นหลุมด้วยกับมะพร้าวสับแล้วก็ตัวดินปลูกเนี่ยก็ผมก็ใช้กับมะพร้าวสับกับ ใบก้ามปูหมักนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับใส่ลงไปรองด้านล่างนิดหน่อย แล้วก็ เนี่ยครับปุ๋ย ตัวออสโมโคสนะครับ ใส่รองเอาไว้เพื่อเวลา รากเขาออกหาอาหารเสร็จก็ ลงไปด้านล่างด้านก้นกระถางก็จะมีปุ๋ย ช่วยกระตุ้นนะครับเพื่อให้เขาเจริญเติบโตไวนะครับ แล้วก็ ดิน ก็ใส่ เข้าไป จนเต็มนะครับแล้วก็ทำให้เป็นภูเขาสูงๆเพื่อให้ เราวางต้นแล้วก็ ตัว รากโค้ง เป็นเหมือนซุ้มไก่นะครับก็คือโค้งๆลงมา ด้านล่างนะครับ ประมาณอย่างนี้ ก็ตัวดินปลูกก็ผสมน้ำให้พอรู้สึกว่าเนี่ยครับปั้น เป็นกลมๆแบบนี้ได้นะครับ เป็นโค้งๆแบบนี้เนี่ยครับแล้วเราก็เอา ตัว ต้นที่เราทำรากตะขาบเสร็จนะครับด้วย การต่อด้วยกาวร้อนนะครับวางอันนี้ต้องค่อยๆวางนะครับแล้วก็ค่อยๆกดมันจะไม่เหมือนรากธรรมชาตินะครับที่สามารถดึงไปดึงมาได้คืออันนี้ถ้าแรงก็ หลุดนะครับ ก็ค่อยๆวางก่อนนะครับ จัดให้พอเป็นทรงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเขาติดดีแล้วเราค่อยมาจัดอีกทีนะครับ จัดให้ตัวราก ลงตรงไป ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัว ตัวตัวโคนส่วนที่เราต่อ ระหว่างรากกับต้นเนี่ยให้ยกสูงขึ้นมาหน่อย เพื่อให้เห็นรอยต่อเราจะได้สังเกตง่ายว่ารากติดดีไหมหรือไม่ หรือเส้นนี้เน่าไปนะครับ เผื่อเราแก้ไขได้นะครับ ก็ยกสูงไว้ให้ปลายปลายราก ลงไป ในกระถางนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้า เรา ทำรากเสร็จแล้ว แขวนทิ้งไว้ หนึ่งสอง วันหรือสักหนึ่งสัปดาห์ก็ได้นะครับเพื่อให้แผลแห้งความชัวร์ในการปลูกแล้วไม่เน่าจะง่ายจะดีกว่า เราตัดแต่งแล้วปลูกเลยนะครับแต่ในคลิปนี้คืออ่าอันนี้ทดลองปลูกเลยนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ปลูกเลยนะครับก็จะได้แบบนี้ครับ ยกตัว ระหว่างรอยต่อ ของ รอยต่อระหว่างตัวต้นกับราก ให้เรามองเห็นทั้งหมดนะครับ เพื่อเอาไว้เช็คด้วยว่า รากเส้นไหนติดไหม แล้วเราก็ใช้เนี่ยครับ ตัวลวดดัดลวดบอนไซนะครับ เป็นตัวดึงประคองไว้ เวลาเราลดน้ำเราเหลือมีตัวอะไรมาโดนจะได้ไม่เอ็นล้มง่ายนะครับก็คือเกี่ยวไว้กับกิ่ง คล้องไว้กับกระถางนะครับ เพื่อให้ ตั้งตรงอยู่แบบนี้นะครับ นะครับปลายอีกด้านหนึ่งก็งอคล้องไว้กับขอบกระถางนะครับแค่นี้เอง อาจจะดึงไว้สามมุมสี่มุมนะครับ ตามกิ่งที่เรามีอันนี้กิ่งก็ไม่ครบนะครับ ตั้งใจต่อไปก็คือ ต้นนี้อาจจะทำเป็นแบบทรงบอนไซอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ เพราะกิ่งเขาเนี่ยครับมาไม่สมบูรณ์ เป็นไม้ที่ หางไม้นะครับ แต่ก็คือจะมา ทำเป็นรูปทรงบอนไซอะไรประมาณนี้ครับอ่ะ นะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับอ่ะจะเห็น ขอบรอยต่อที่เรายกไว้ ระหว่างรากกับ ตัวต้นนะครับ ก็ทีนี้ก็วางไว้ที่ร่มสักหนึ่งสัปดาห์ สังเกตถ้ายอดเราเริ่มแตกมาก็ทีนี้ก็ออกแดดได้นะครับ อ่ะ หลังจากที่ ผมปลูกไปแล้วประมาณ สิบวันเนาะ ครับ ก็เนี่ยครับ รากทั้งห้าเส้นยังอยู่ดีนะครับ อ่า ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับ อ่าส่วนใบมีร่วงไปบ้างนะครับ อ่าแล้วก็มีส่วนยอดเนี่ยคือร่วงหมดเลย แต่อ่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ก็คือตัวปลายยอดเริ่มแตกใบอ่อนมาแล้วนะครับ ก็แนวโน้มน่าจะติดทั้งหมดนะครับ รากทั้งหมดห้าเส้น นะครับ แล้วก็ต้นก็โอเค นะครับ พอเริ่มแตกใบอ่อนมาแล้ว แล้วส่วนรากก็ยังเป็นสีขาวอยู่ นะครับ อ่าเนี่ยครับ ตรงนี้ก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะครับ ก็ อ่าดูรอยต่อนะครับ ระหว่างต้นกับรากที่เราต่อด้วยกาวร้อนไว้ นะครับ โอเคยังติดดี แต่สิบวันโอกาสที่ ที่เขาติดแล้วมี มีบีบมีดีดก็มีอยู่นะครับ ต้องคอยดูไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้สัญญาณก็คือค่อนข้างที่จะดี ก็คือยังไม่เน่าแล้วก็ ตัวต้น มี ยอดอ่อนแตกออกมานะครับ ต้องรอดูกันต่อไปครับ ลองติดตามดูตอนโตว่าต้นนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม